สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจ้ปุยสะใภ้เยอรมันก็ มาพบกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ เรา มาที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
เออ
เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ ทุกคนกลับเยอรมันค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งทานอาหารนะคะ นั่ง สั่งอาหารเช้าของเราใช่ไหมคะ สั่งอะไรไปคะ กะเพราไก่เหรอ
ครับ
ครับ <laughs> โอเค นี่ค่ะทุกคนอาหารของเราก็มาแล้วนะคะ นี่ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลายตุ๋นนะคะ แล้วก็นี่ ก็เป็นกะเพราไก่ ไข่เจียวนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นผัดผักบุ้งค่ะ อันนี้คุณชายกินเป็นเซตนะคะวันนี้ เป็นเซตกะเพราไก่นะคะ นี่ก็เป็นส่วนปุ้ยก็กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก็ขออนุญาต เพื่อนๆที่ไม่ทานเนื้อด้วยนะคะ นี่ค่ะมาค่ะ มาทานข้าว ก่อนเดินทางกันนะคะ หลังจากเราทานอาหารแล้วเราก็เดินมาที่ เกตที่เราจะเดินทางไปเยอรมันนะคะ นี่ค่ะทุกคนเครื่องบินที่เราจะจะนำเราไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เจ้ปุยสะใภ้เยอรมันก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่เมืองไทยนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องบินนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของ ที่เรารอขึ้นเครื่องนะคะ อืม คนรอนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามานั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ จะเดินทางกลับเยอรมันแล้ว
อืม
อืม บ๊ายบายนะคะทุกคน